ก็คือเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องผมร่วงมาก่อน เคยลองมาหลายผลิตภัณฑ์แล้วก็ไม่ดีขึ้น รักษามาทุกวิธีแล้วอะค่ะ ไม่ค่อยดีขึ้น ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาศึกษางานวิจัยต่างๆ การทำงานของสารสกัดต่างๆ พวกนี้ค่ะ ก็เลยรู้ว่าการที่เราจะรักษาให้หายหรือว่าจะหายจากโรคใดโรคหนึ่งก็ตามแต่นะคะ ต้องหายด้วยธรรมชาติเท่านั้นนะคะ ตัวสารสกัดที่ช่วยให้ลดผมร่วงอะค่ะ เอา paper งานวิจัยต่างๆเนี่ยค่ะ เข้าไปคุยกับโรงงานเลยค่ะ ในการดูแลเรื่องผม เราอยากได้งานวิจัยที่ดูแลเส้นผมของผู้หญิงโดยเฉพาะค่ะ โรงงานที่ติ๊กเลือกนะคะ ติ๊กเลือกใช้โรงงานอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยค่ะ ไลฟ์พลัส ฟาร์มาซูติคอลในเรื่องของการผลิตอาหารเสริมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีในการผลิตนะคะอย.มีมาตรฐาน GMP GSP มาตรฐานค่อนข้างสูงแล้วนะคะ วัตถุดิบที่เราคัดสรรมาเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่เรานำเข้าจากต่างประเทศเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดค่ะ สารสกัดในตัว Charming ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากหญ้าหางม้านะคะ
ในหญ้าหางม้านะคะ ก็จะอุดมไปด้วยซิลิก้า มีสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน แล้วก็แร่ธาตุที่สูงมากๆ ช่วยบำรุงเส้นผม แล้วก็รากผมให้แข็งแรง เพิ่มการไหลเวียนของเลือดบนหนังศีรษะ ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยเพิ่มจำนวนรูขุมขนบนหนังศีรษะ กระตุ้นให้ผมงอกขึ้นมาใหม่ และป้องกันการกลับมาร่วงซ้ำได้เป็นอย่างดีค่ะ
สารสกัดตัวต่อไปก็จะเป็นทับทิมค่ะ
ทับทิมมีประสิทธิภาพสูงต่อเส้นผม เสริมสร้างรากผม ป้องกันการเกิดออกซิเดชัน ความเสียหายของรูขุมขนและหนังศีรษะ ช่วยลดผมหงอก บำรุงรากผมและหนังศีรษะให้แข็งแรง
สารสกัดตัวต่อไปนะคะ คือมิลเลตค่ะ มีคุณสมบัติที่สามารถรวมกันได้ดีกับวิตามินแร่ธาตุไบโอติน และสังกะสีนะคะ ถือได้ว่าทำให้ประสิทธิภาพในการต้านผมร่วงได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งผงมิลเลตตัวนี้เรานำเข้าจากเยอรมันนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ Charming นะคะ ผลิตภัณฑ์แก้ปัญหาผมร่วงผมบางสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะค่ะ ทุกปัญหาเรื่องเส้นผมของผู้หญิง Charming คือคำตอบค่ะ